สวัสดีครับ ผมชัยเบต้าครับ วันนี้ผมจะพามาดูชั้นฟอร์มปลากัดป่านะครับ ของฟาร์มเรานะครับ พวกนี้คือปลาที่เราคัดขึ้นมานะครับ ฟอร์มไว้ถ่ายรูปนะครับ หรือว่าให้ลูกค้ามาเลือกชมได้นะครับ ที่ฟาร์มนะครับ มาดูมุมครับ มุมที่เราจัดไว้ เป็นมุมเล็กๆนะครับ แต่ว่าได้บรรยากาศดูธรรมชาติครับ ให้ดูสวยงามครับ ให้ปลาอยู่อย่างมีความสุขนะครับ ตามเหลี่ยมต่างๆ ก็จะมีพวกรากไม้นะครับ รากเฟิร์นพวกนี้นะครับทำให้เหลี่ยมดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูสวยงามนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะครับ เป็นปลาคัดเกรดนะครับ ที่เราไว้ฟอร์มนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ จะมีอยู่สองมุมนะครับ ซ้ายกับขวานะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาชมปลาได้สวยนะครับปลากัดป่าได้สวยได้ที่ฟาร์มครับ ที่จังหวัดอ่างทองนะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สอง หนึ่ง สาม สอง เจ็ด นะครับ ชัยเบต้าครับผม ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับ ให้ความรู้เรื่องปลากัดป่าได้แน่นอนนะครับผม ยินดีต้อนรับครับ